พี่เจ๋งครับ เวทีมวยลุมพินีครับ โอ้โห นี่ฮะ แต่งตั้งโปรโมเตอร์มวยมา พลิกมิติใหม่วงการมวยเลย จะทำให้ลุมพินีเกริกก้องเกรียงไกร
ใครครับ อืม
ใครๆย่อมรู้นะครับผมล่าสุดนะฮะเวทีมวยลุมพินีก็แต่งตั้งเสี่ยชัยชุมพวง
อ่า
อันนี้คือชื่อเก่าเขานะครับแต่ชื่อใหม่เขาก็คือเสี่ยชัยโก
อ๋อฮะ ชายโก
เสี่ยชัยโกโก
โกนี่ จี โอ นะ
ครับ จี โอ เสี่ยชัยโกโปรโมเตอร์ออนไลน์นะฮะ
อ๋อ
หรือว่าคุณ
อะไร
คุณสิทธิรุตนะครับผม
สิทธิรุต
เสถียรจารุพงษา
อ่าฮะ
นี่เลยนะครับผมนี่คือโปรโมเตอร์รายล่าสุดของเวทีมวยลุมพินีที่จะเข้ามารับตำแหน่งโปรโมเตอร์ป้ายแดงนะฮะจะจัดมวยวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ เมษายนนี้
อ๋อยี่สิบสี่ตรงกับวันอะไรเนี่ย
ที่เวทีมวยลุมพินี
ตรงกับวันอะไร
วันเสาร์ฮะวันเสาร์
วันเสาร์อ๋อวันเสาร์อ่ะ
ครับผม ทำไมถึงเรียกชายโก
เออ
เขาเป็นผู้ถ่ายทอดสดช่อง gosport
อ๋อ
world คือเข้าไป gosport world ฮะ
อืม อ่า
สามารถที่จะดูมวยสดๆได้เลยฮะดูมวยสดๆแบบเวลารีเลย์เนี่ยประมาณวินาทีหรือสองวินาทีเท่านั้น
อ๋อ
เวลาเนี่ยเร็วกว่าทีวีถ่ายทอดสดอีก
ยืนยันนะโอเคก็ถือว่าสดจริงๆเพราะภายในพระหนึ่ง
เอาเอา ครับ
หนึ่งถึงสองวินี่ถือว่าโอเคครับโอ้เยี่ยมเลย
สด พี่เจ๋งครับมวยเตะซ้ายผู้ชมก็รู้เลยเตะซ้าย
อ๋อไม่ใช่เตะซ้ายแล้วอีกสิบห้าวินาที
คือ โอ้เราปล่อยเราอันนั้นถึงเตะซ้าย
เตะซ้าย อ๋อไม่ไม่มีไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไออันนี้เนี่ยเหมือนกับเหมือนกับนั่งดูติดขอบเวทีซึ่งเสี่ยชัยเขาเขาบอกอย่างนี้ฮะคือรองสารคามได้ไปสัมภาษณ์เขามาเขาบอกว่าเขาจะนำกีฬามวยเนี่ยไปสู่อินเตอร์ไปสู่ระดับโลกนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ในการจัดมวยในการเป็นโปรโมเตอร์ของเขาเนี่ยเขาจะเขาจะจัดจัดมวยระบบคล้ายๆกับเป็นระบบใหม่
อ่าฮะ
ระบบใหม่คือระบบใหม่ก็คือมวยเนี่ยเขาอาจจะมีมวยสามยกสามคู่
ครับ
มวยมวยห้ายกสามคู่
อ๋อมีผสมผสานในรายการเดียวกัน
แล้ว ผสมผสาน ในการเดียวกันแล้วก็มีมวยไทยกับมวยต่างชาติที่จะมาเจอเจอกัน
เยี่ยม อ่า อ่าฮะ
แล้วก็จัดจัดระบบแสงสีเสียงนะครับผม
อ๋อนั่นนี่ผมไปเวทีลุมพินีมาก็เห็นมีแล้วนะบอกโอ้โหลงทุนไปหลายคงจะเป็นล้านน่ะ
ใช่ ใช่
หรือหลายล้านไม่รู้ว่ามีระบบแสงสีเสียงไฟแสงไฟโอ้โห
ครับ อ่า ใช่
คล้ายๆผมนึกถึงแบบคล้ายๆดิสโก้เทคอันในอดีต
เทคเข้า เข้าเทค ตอนอดีตโอ้แสดงว่าพี่เจ๋งนี่ไปบ่อยไปบ่อย
อ่า อันเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้อย่างว่าครับอ่ะโอเคอาจจะแบบแบบเมืองนอกเนี่ยเขามีแบบ
ครับ ใช่ ครับผม
มีมีสปอตไลท์ส่องไปนู่นส่องนี่เพื่อจะสร้างจุดเด่นในบางจุด
เออ ครับ ใช่
ให้แฟนๆมุ่งสายตาไปตรงจุดเดียวกัน
ใช่ที่สำคัญ
นี่ก็เสียเสียชายนี่เขาไอ้นั่นนะ
เสี่ยชัย เสี่ยชัยเป็นนักนักนักธุรกิจ
อืม
มีมวยหญิงด้วยนะ คู่หนึ่ง ที่ที่เขาจะเข้ามาทุกอย่างเนี่ย
อืม
เขาจะเข้ามาทำแล้วก็ จะสนองนโยบายของทางอ่านายสนามเวทีมวย lumpinee
ครับผม อ๋อบิ๊กแดงครับพลโทสุชาติแดงประภัยเออผมก็ได้ยินมานะ
ครับ ครับ ใช่ฮะ ครับ
ว่า บอกโอ้โหไอ้ประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆบอกโอ้ยเวทีลุมพินีราชดำเนินเป็นเวทีศักดิ์สิทธิ์
อืม ครับ
ผู้หญิงนี่อย่าว่าแต่ขึ้นบนเวทีเลยเอาแขนเท้ายังไม่ได้
อ่า ไม่ได้เลยไม่ได้
จำได้ไหมมีเขียนป้ายอย่าเท้าอย่าเลย
ครับ ใช่ ใช่ฮะ
เขาบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ขนบธรรมเนียมเนี่ยมันจริงๆมันมัน มันน่าจะ เป็นล้าล้าหลังเขาแล้ว
ครับ
คือเดี๋ยวนี้ สุภาพบุรุษ สุภาพสตรี มันเท่าเทียมกัน
อ่า
เขาถือความเท่าเทียมกันไม่มีเรื่องเพศ
ครับ
ความเท่าเทียมกันไม่เกี่ยวกับเพศเพศ
อืม
ไม่เกี่ยวกับสีผิว
ครับ
ไม่เกี่ยวเชื้อชาติวรรณะ
อืมใช่
มันเท่าเทียมกันเขาว่ามาอย่างนั้นในเมื่อกีฬาเนี่ยหลายๆกีฬา
เท่าเทียมกัน ครับ
ผู้ชายแข่งผู้หญิงก็แข่ง
อืม
เมื่อก่อนบอกว่าผู้ชายวิ่งมาราธอนผู้หญิงไม่มีเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็มี
ครับ อ่า มีครับมี
มีหมด
ครับ
วิ่งกีฬาแบบไหนก็มีหมดก็มีมวยไทยมวยไทยผู้หญิงก็มีต่อย
มีฮะ
เพียงแต่เอ้ยสงสัยแล้วทำไมเวทีลุมพินีราชดำเนินห้ามต่อย
อืมแต่
อันนี้เป็น question mark เวทีอื่นเขาต่อยกันได้
ครับแต่
แต่เวทีลุมพินีราชดำเนินห้ามต่อย
ครับ
มันก็ยังเป็นคำถามอยู่
อืม
นะครับเขาก็บอกว่าก็ ผลเนี่ยนายสนามคนนี้บอกว่า เขาจะไม่ให้ถามแล้ว จะให้ความเท่าเทียม
ครับก็ก็เสี่ยชัยเขาเขาอาจจะบรรจุมวยผู้หญิงขึ้นไป
ลักษณะอย่างนั้น อัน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 นี้มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นโอเคโอเคอาจจะเป็นไปได้
อีกคู่หนึ่งก็ได้ มีแนวโน้มมีแนวโน้มนะครับแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือโรงเรียนสอนมวยไทยลุมพินี
อืม
ที่เสี่ยชัยเขาจะเข้าไป ดูแล
อ่าฮะ
นี่ฮะก็ แม่ เหมือนกับเหมือนกับว่า นายสนามคนเนี้ย
ฮะ
เหมือนกับว่าเขาพูดคุยแล้วก็เขามั่นใจในเสี่ยตัวเสี่ยชัยโกเนี่ย
อ่าฮะ
นะที่จะให้เข้ามาดูแลบริหารจัดการนะครับ
คือผมเคยคุยกับท่าน นายสนามแล้ว
ครับ
ก็ท่านมีความคิด มีโปรเจกต์มีโครงการ
ครับ อืม
มีอะไรมีไอเดีย
ครับ
คือเยอะอะ
อ่า
นะแต่ว่าจะไปถึง
ใช่
ได้ขนาดไหนอันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่เห็นท่านบอกว่าไอ้บางอย่างอย่างก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ อืม ครับ
ก็ไม่อยากจะแบบประเภทว่าปุ๊บปั๊บสวนหันพันผลหันพันแล่นหรือว่า
ครับ
หักพาด้วยเข่าในบางสิ่งบางอย่างเขาเขาพูดมาชัดเจนแบบว่า
อืม
ผมเข้ามานี่ผมจะไม่ไปขวางทางทำมาหากินของใคร
อืม
นะฮะแล้วไม่ไม่มองใครเป็นศัตรู
ครับ
ไม่มีก็ ก็ทำมาหากินกัน
อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวซึ่งรายละเอียดผมว่ายังอีกยาว
ครับผม ครับผมใช่ฮะเสี่ยชัยนี่เขาไม่มีเขาไม่มีค่ายมวยของตัวเองนะ
<laughs> อ่าฮะ
แต่ว่าค่ายนักมวยจะได้มาตรงไหนหรือเปล่าครับพี่เก่ง เขาก็จะไปผูกสัมพันธไมตรีกับโปรโมเตอร์ทุกๆศึกเลย
ฮะ อ่า
ไม่ไม่ว่าลุมพินีไม่ว่าราชดำเนินไม่ว่าเวทีมวยรังสิตหรือเวทีมวยไหน
อ่า อ่าฮะ
นี่ฮะ นี่ฮะแฟนมวยเขาจะได้ดูมวย
อืม
ดูมวยต่างศึกต่างสายกันนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีแฟนมวยชาวไทย
อ่า
ที่ดูที่เป็นสมาชิกของ gosport
อ่าฮะ
สองล้านคนนะพี่เจ๋ง
สองล้านคนละ
ตอนนี้สองล้านนะ
อืม
ต่างประเทศอีกประมาณสิบล้านนะตอนนี้ที่อยู่ในมือนะ
อ่าฮะ
ที่ต่างประเทศนี่ก็จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะ สนใจมวย
ฮะ
นี่ฮะก็ อนาคตเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่า เราก็อยากจะให้กำลังใจเสี่ยชัยโกนะฮะ ขอขอให้ ไปถึงฝันแล้วกันเนาะ
อืมฮึ
นะพี่เจงครับก็ยังไงแล้วก็ตามนะติดตามกันแล้วก็ติดตามชมติดตามแชร์เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับผมโปรโมเตอร์ใหม่ป้ายแดงนะครับผม